ผู้สมัครหมายเลข ยี่สิบหก ครับ จากทีมเปลี่ยนให้แกร่งครับเภสัชกรเผ่าพงศ์เหลืองรัตนาครับคำถามหมายเลขหนึ่งเภสัชกรแขวนป้ายครับเภสัชกรแขวนป้ายร้านขอยสองขายยาอันตรายยังคงส่งผลกระทบต่อความไม่ปลอดภัยของประชาชน ปัญหาจะหมดไปได้อย่างยั่งยืนด้วยวิธีการอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างตามหลักการ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act ครับ
ครับเรียนเชิญพี่เภสัชกรเผ่าพงษ์เหลืองรัตนาครับ
ครับผมก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องร้านยาเนี่ยผมคงทำงานตรงร้านยานี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับทุกทุกท่านน่าจะพอรู้จักคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็เราคุยกันมานานแล้วนะครับเรื่องเภสัชกรแขวนป้ายเอ่ยเรื่องขอยสองเอ่ยหรืออื่นๆเลย ที่เกี่ยวกับเรื่องร้านยานะครับซึ่งตรงนี้เราวางแผนกันไว้เยอะแล้วนะครับก็ผมได้เห็นภาพของการทำงานของสภามาเยอะแยะแล้วว่าอยากจะสร้างมาตรฐานร้านยาคุณภาพหรือใดๆเรายังมีอีกเยอะเลยที่จะทำให้ให้มันเกิดขึ้นนะครับประเด็นของผมคือถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงเรื่องยาแขวนป้ายเนาะ เราอาจจะต้องคิดในเชิงระบบซึ่งครั้งก่อนเนี่ยถ้ามีใครได้เข้ามาฟังของทีมเปลี่ยนให้แกร่งของเรานะครับเราได้เสนอเรื่อง Real Time Pharmacy ที่เป็นแอปพลิเคชัน เพื่อเราจะตรวจสอบเภสัชกรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับมีระบบต่างๆมากขึ้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจเรามาคุยกันอยู่ในในกลุ่มของเปลี่ยนให้แกร่งได้นะครับซึ่งตรงนี้เองเป็นการที่เรามองว่าถ้าแอปพลิเคชันนี้ถูก implement เข้ามาจริงการทำงานของเภสัชกรที่เรียกว่าเป็นการแขวนป้ายเนี่ยมันจะลดลงได้ด้วยนะครับมันจะมีการตรวจสอบอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น มีหลักฐานมีข้อมูลอย่างต่างๆเนี่ยให้ให้มันทำได้การตรวจสอบเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ซึ่งผมมองว่าถ้าตรงนี้ถูก implement แล้วเนี่ยการแขวนป้ายน่าจะมีการลดลงแล้วเราจะเอาเวลาที่เราจะไปพัฒนาเภสัชกรชุมชนเพื่อให้เปิดงานต่างๆให้มันทำได้ดีมากขึ้นการเชื่อมต่อกับระบบกลางสปสชหรือต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ร้านยานั้นมีเภสัชกรดำเนินการได้จริง ในส่วนของยสองเองเนี่ย เราคุยกันอีกหลายๆเวทีเช่นเดียวกันซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเป็นประเด็นของเรื่องกฎหมายมันตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็ต้องเข้าใจมุมมองของขอยสองเขาด้วยแต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องทำให้ขอยสองมีมาตรฐานที่เชื่อถือได้สำคัญสุดคือต้องมีความปลอดภัยต่อประชาชน การทำงานที่เกี่ยวกับยาการที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนไข้จะต้องถูก verify จะต้องถูกตรวจสอบได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของทีมเราเนี่ยจริงๆเราพูดเรื่องนี้ชัดเจนมากเลยว่าถ้าเราสามารถ implement เรื่อง ไอ ที เรื่องเทคโนโลยีเข้ามาในการตรวจจับ เรื่องตรงนี้มันจะทำให้การทำงานของเภสัชกร การทำงานที่เกี่ยวกับประชาชนเนี่ยเกิดความปลอดภัยมากขึ้น ของสภาเองใน Real Time Pharmacy ที่เราวางแผนไว้เนี่ยสภาก็ยังสามารถ Connection ควบคุมกับเภสัชกร หรือมีการสื่อสารไปยังเภสัชกรได้ด้วย และประชาชนสามารถร้องเรียนหรือประชาชนประชาชนสามารถพูดคุยสอบถามเข้ามาที่สภาวิชาชีพได้โดยตรง เพราะฉะนั้นในทีมเรายังมองว่าการทำ Real Time Pharmacy เนี่ย มันจะเป็นคำตอบหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ค่อนข้างชัดเจน plan ของเราถ้าเราเข้าไป เราติดต่อเราเตรียมพร้อมว่าเราจะออกแบบ system ยังไงเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตอนที่เราจะ implement อาจจะต้องดูว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเราจะจัดการยังไง หลังจากเรา implement ไปแล้ว ถ้ามันเป็นแอปพลิเคชันของเราเอง เราก็จะมีทีม software house ที่จะจัดการตรงนี้ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราทีมเราเข้าไปได้ทั้งทีม ตรงนี้เราจะช่วยผลักดันในการทำงานของเภสัชชุมชนให้มีความเจริญก้าวหน้าได้มากขึ้น ที่สำคัญคือแอปพลิเคชันนี้ที่เราคาดหวังมากเลยก็คือ เราสามารถชื่นชมคนดีได้จริง ๆ เราจะเอาคนที่เก่งๆ คนที่มีผลงานโดดเด่นขึ้นมา ออกมาให้ทุกคนให้ประชาชนเขารู้ว่าคนคนนี้ทำอะไร พื้นที่ไหนเป็นยังไง ขอนแก่นเป็นยังไง กรุงเทพเป็นยังไง มีร้านไหนทำอะไรตรงไหนยังไงบ้าง ผมว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ทำให้การทำงานของเภสัชกรอยู่ในชุมชน พวกนี้ จะทำให้เขามีความโดดเด่น และปัญหาของคนที่ทำได้ไม่ดี หรือปัญหาที่เป็นเป็นประเด็นปลีกย่อย เรื่องแขวนป้ายเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้ก็จะถูกกำจัดไปอย่างเป็นระบบมากขึ้น เพราะฉะนั้นในทีมงานของเราเรามองภาพตรงนี้ไว้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ทุกๆท่านอยากให้โปรแกรมตรงนี้มันเกิดขึ้น กรุณาเลือกทั้งทีมนะครับเบอร์ สิบห้าถึงยี่สิบหก เราจะไปผลักดันตรงนี้ให้ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น ผมเชื่อว่าเภสัชชุมชนหลายๆคนอยากจะเห็นภาพตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเราเข้าไปทำตรงนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ความชัดเจนของการทำงานของเราเนี่ยโดดเด่นมากขึ้น telepharmacy การตรวจ เอ ที เค การฉีดวัคซีนต่างๆ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นหลังจากที่เราทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเภสัชกรซะก่อนแล้วนะครับ แล้วเราช่วยปกป้องวิชาชีพของเราให้เฉพาะเภสัชกรทำงานอยู่ตรงนี้ทำงานได้ดีแล้วต้องส่งเสริมเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในฐานะของสภาวิชาชีพครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือกับพี่ผลนะครับเภสัชกรเผ่าพงษ์เหลืองรัตนานะครับ ผู้สมัครหมายเลขยี่สิบหก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ จากทีมเปลี่ยนให้แกร่งครับ